แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวอุบัติเหตุ สองหนุ่มซิ่งจะสวนเลนจะชนรถตู้หักหลบชนไถลข้างกระจกรถตายหนึ่งสาหัสหนึ่งค่ะ โดยเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจโทชิษณุพงศ์อุ่นตา รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองแพร่จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถตู้ที่บริเวณถนนสายแพร่ลอง หน้าร้านอาหารเมนูปลา ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลแพร่ รถกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ หน่วยกู้ภัยแพร่ และกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลป่าแมด ออกตรวจสอบเหตุตามที่ได้รับแจ้ง ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแอร็อกสีดำ ทะเบียน หนึ่ง กไก่ยผู้หญิง ห้าแปดหนึ่งสี่ แพร่ มีร่องรอยการเฉี่ยวชนด้านหน้าเสียหาย ล้มอยู่ข้างถนนเลนขาเข้าเมืองแพร่ มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย นอนร้องครวญคราง มีบาดแผลตามร่างกายและขาซ้ายผิดรูป ทราบชื่อคือนายรัฐพล อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่หมู่ที่ หก ตำบลวังธง อำเภอเมืองแพร่กู้ชีพโรงพยาบาลแพร่จึงทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นำส่งโรงพยาบาลแพร่ ส่วนกลางถนนพบชายหนึ่งราย ทราบชื่อคือนายธนาทิพย์ อายุ ยี่สิบหก ปี สภาพใบหน้าเละเพราะชนกับของแข็งเสียชีวิตคาที่ ส่วนคู่กรณีเป็นรถตู้โดยสารสีบรอนเทาทะเบียนนหนูจอจาน สามหนึ่งศูนย์หก เชียงใหม่ ที่ขับขี่โดยนายอนุรักษ์ อายุ สามสิบห้า ปี ชาวอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ภายในรถตู้มีผู้โดยสาร สิบ คน มีคนในรถตู้ สอง คนบาดเจ็บเล็กน้อย เพราะถูกเศษกระจกกระเด็นโดนใบหน้าและร่างกาย จากการตรวจสอบพบว่ามีร่องรอยถูกชนตั้งแต่ประตูผู้โดยสารด้านซ้าย ยาวไปถึงท้ายรถ กระจกรถแตกละเอียดสองบาน มีชิ้นส่วนเนื้อมนุษย์ติดอยู่ จากการสอบถามนายอนุรักษ์ทราบว่า ตนเองรับจ้างพาผู้โดยสารจากจังหวัดเชียงใหม่จะไปงานศพที่จังหวัดน่าน ในวันพรุ่งนี้ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็ขี่มาตามเลนปกติ แต่ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวที่ขี่สวนเลนมาด้วยความเร็วสูงพุ่งข้ามเลนมาหาจะชนหน้ารถ ตนเองจึงหักหลบ ทำให้รถจักรยานยนต์ชนด้านข้างแล้วถลายชนขอบประตูและกระจก ก่อนจะประคองรถไปจอดอีกเลนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ซึ่งตนเองต้องหลบเพราะไม่อย่างนั้นหากชนด้านหน้าจังๆ อาจจะบังคับรถไม่ได้ ผู้โดยสารทั้งสิบคนในรถอาจจะได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ค่ะ
อืมอืมอืมก็ก็แดงนั่นอาจารย์
แล้วผมก็เลยบอกแล้วว่าถนนเส้นเนี้ยมันเป็นถนนเส้นที่พิลึกกึกกือที่สุด
ไม่ใช่ว่าโดนหน้านะโดนข้างคือแกเซไปหารถตู้
คือเกิดอะไรขึ้นคะ
คือรถมอไซค์ตัดหน้ามา แล้วผมก็เลยหักหลบ
เขาย้อนศรไหมคะหรือว่าหักเลี้ยว
ครับย้อนศร คือหักเลี้ยวย้อนมาเลยครับ
อืมที่แรกเขาอยู่เลนเลนเลนขวาที่
เลนของเขา แล้วก็เขาก็ตัดมา
ค่ะ มา
ตัดมาแล้วก็คือจะชนข้างหน้าครับ ผมก็เลยหักหลบ
ลัก ลักษณะเป็นการเซมาหรือว่าตั้งใจหักเลี้ยวอะคะเขาเขาเขา
เหมือนจะเซเซมาครับ
ตอนขับก็คือขับมาตรงๆเหรอ
ครับ ผมก็ขับตรง ตอนตอนเขามาก็ตรงนะครับ รถเซมาหารถผมเลยครับ
เซมาหารถเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ตอนนี้ในรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ
ไม่อ่า มีโดนเศษกระจก
แล้วมากันกี่คนพี่บนรถ
สิบครับผม
สิบคน
ตำบลอย่างครับผม
มีกล้องอยู่ เห็นเห็นเห็นอยู่
ถ้าเวลาพี่ให้การครับตำรวจพี่จะให้การไป